ถึงก่อเป็นเจดีย์ได้ จริงๆแล้วเจดีย์สามองค์เนี่ย เป็นแค่ก้อนหิน ที่ชาวบ้านไปมาระหว่างไทยพม่า พวกอินเดียพวกอะไรนะเข้ามาเนี่ยมาเส้นทางนี้เส้นทางเดียวไปเส้นทางอื่นไม่ได้เพราะมันไกลเส้นทาง ถ้ามีคนคนเฒ่าคนแก่บอกต่อเฒ่าเข้ามาถึงเมืองไทยนะต้องเอาหินมาวางไว้สามจุด หินภูเขาก้อนขนาดนี้นะ ไอ้หินไอ้ที่เขา บดถนนนะไอ้ดำๆนะบนภูเขานะก็มาไว้ที่ก้อนนี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่ง นานนานมันก็คนเข้าออกเข้าออกเข้าออก เพราะเขาถือว่า เมืองไทยนี่มีเจ้าที่เจ้าทางร้ายแรงมาก เขาเล่ากันต่อๆนะ มีเจ้าที่เจ้าทางร้ายแรงมาก คนที่จะเข้ามาประเทศไทยได้หรือจะเป็นพ่อค้าวานิชอะไรก็แต่ ต้องเอาหินมาถ้าใครไม่ทำ จะมีอาเพศเกิดขึ้นเช่นเป็นไข้ตายถูกช้างแทงช้างป่านะหรือว่าสิงสารสัตว์ทำร้ายเขาเชื่ออย่างนั้นก็วางวางนานวันนานวันนานวันก็มันก็กอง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 ขึ้น กองเป็นกองเหมือนเหมือนเจดีย์เลย นะ มาบูรณะ สมัย พระเนี่ยที่ที่ท่านจะไปดูนะบูรณะเมื่อปีอ่าปีพศจำไม่ได้แล้ว สมัยพระศรีสุวรรณคีรีป่วยตรงภู คนที่สี่ทั้งหมดมีห้านะพระศรีสุวรรณคีรีมีทั้งหมดห้าแต่นี่คนที่สี่ บูรณะ พอดีผมก็ไปสอบถามกำนันทุนทราบปัจจุบันแกอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งปี ตายแล้วตายเมื่อห้าหกปีแล้วกำนันทุนทราบนะครับก็เล่าให้ผมฟังว่าเออ การสร้างเจดีย์เนี่ย สมัยก่อนไม่มีปูน เขาให้เอา ก้อนหิน ก้อนหินปูนน่ะก้อนหินปูนที่อยู่ตามแม่น้ำเนี่ย มาเผาให้มันสุกเลย แล้วมาตำด้วยครกกระเดื่องหรือครก นี่ก็ได้เอามาตำให้แหลกให้แหลกนะร่อนร่อนให้แหลกเลย เอาหินนั่นแหละหินมาเผาไฟสุกแล้วมาตำ แล้วเสร็จแล้วให้เอาหนังวัวหนังควายต้มให้เปื่อยเคี่ยว เคี่ยว อ่า สองนะ สาม ให้เอา น้ำอ้อยอ้อยเราที่เราปลูกที่เรากินนะมาบดบดให้เป็นน้ำ เอาสามอย่างเนี่ยมาคนให้เข้ากัน ใส่เกลือด้วยกันมด ใส่เกลือนะใส่เกลือกันมดแล้วกันอะไรหลายอย่างนะคนคนให้จน เข้ากัน พอมันเย็นแล้ว หรือยังอุ่นๆอยู่ให้เอานะไปฉาบ เป็นรูปเจดีย์ขึ้นมา พอมันแห้งแล้วไปเอาออกเป็นสีขาวเลย เพราะปูนขาวอ่ะปูนที่เราอยู่แม่น้ำมาตำไง
มันขาว
นะ นี่คือการสร้างเจดีย์สมัยก่อน นะครับสมัยก่อนแล้วที่หมายที่ว่าทำไมถึงเอาก้อนหินมาวางเนี่ย ก็ถือเคล็ดลับคือขอขมาเจ้าที่เจ้าทางหรือขากลับเราไปขายของจากประเทศใดจะกลับมาเนี่ย เราจะได้สังเกตเออเราไม่หลงทางนะตอนที่เราทำไว้ เราไม่หลงทางเราก็จำทางเรากลับเราได้นะครับนี่คือเคล็ด ความรู้นิดๆหน่อยที่ว่าการสร้าง เจดีย์สมัยก่อนต้องใช้มีอ้อย มีหินปูนในแม่น้ำมาเผามาตำแล้วก็มีหนังวัวหนังควาย เคี่ยวแล้วใส่เกลือให้เค็มฉาบไปนะเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้บูรณะไปเมื่อปี สาม สามเอ็ดหรือสามสองจำไม่ได้ ตอนนั้นผมเป็นครูใหญ่อยู่ซองกะเลียผมยังไปดูเลยเห็นพวกกองโบราณคดีเขามาขุด ขุดฐาน ปรากฏว่า ข้างล่าง มีเฉพาะไอหินมอน หินหินหินอิฐมอนอะ รอบๆแค่นั้นเอง
หินปูน ต้มหนังวัวอะไรอีกอะ
แสดงว่ามาทำสมัยพระศรีสุวรรณคนที่สี่ อิฐมอนมารอบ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 แล้วเพื่อกั้นไม่ให้นี่ไงไม่ให้หินที่เป็นก้อนๆน่ะ
อ๋อตามอ้อย
มันทลายลงไปไงเป็นกั้นไว้สามที่แล้วก็ฉาบปูนที่ว่าเนี่ยนะนี่คือ กำนันทุนทราบให้ผมฟังนะครับแล้วผมก็ไปเล่าทางสถานีวิทยุ สถานีวิทยุแล้วเพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้กับ เด็กๆเยาวชนรุ่นหลังได้รู้ว่าเออสมัยก่อนนี้เราไม่มีปูนซีเมนต์นะสมัยนี้มีครบนะหินทรายก็มีครบนะครับ อ้าว คราวนี้สาเหตุทำไม กะเหรี่ยงถึงอพยพเข้ามาอยู่ประเทศไทย หนึ่งนะครับ การเมือง การเมือง เศรษฐกิจ ไม่มีที่ทำไร่ทำนาไม่มีอะไรมีแต่ว่าพอทำไร่ทำนาก็โดนพม่าพม่ายึดอะไรต่ออะไรเนี่ย เนี่ย สองสามสาเหตุเท่านั้นน่ะ การเมืองเศรษฐกิจแล้วก็แล้วก็ไอ้ บางทีก็บางที บางคนก็มีญาติพี่น้องอยู่แถวนี้อพยพมาทีก็ไม่อยากกลับแล้วเพราะกลับไปก็อดตาย นะครับสมัยนั้น พม่าปกครองแบบ เขาเรียกอะไร
คอมมิวนิสต์
เผด็จการโซเชียลิสต์เผด็จการ นะครับเห็นประเทศไทยแล้วโอ้ไม่อดตายแล้ว ถ้าขยันสักอย่างนะ นะ อพยพครั้งใหญ่มาแค่สองครั้ง ครั้งใหญ่นะครับที่กะเหรี่ยงอพยพมาเนี่ย ครั้งแรกสมัยพระเจ้าอลองพญา หรืออ่องใจยะ อองใจยะหรืออองเจยะอะไรเนี่ย ครั้งแรกเอาลองพญาจริงๆแล้วอองเจยะเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดานี่เอง เป็นชาวบ้านไอ้ตำบลอำเภอไอ้ไม่ใช่อำเภอหมู่บ้านมุมุชุโบหรืออะไรเนี่ย
ช่วยดู
เห็นว่าสามารถไปฆ่าพม่าพเมอได้อะไรเนี่ยแล้วชาวบ้านยกให้เป็นหัวหน้าเลย ผลกะเหรี่ยงแล้วเนี่ย อองเจยะเนี่ย พอพอเป็นยกเป็นหัวหน้าปุ๊บเกิดไปอะไรก็เสร็จแล้ว ล้มล้างระบบกษัตริย์ของ พม่าในได้องค์เจยะเลยได้เป็น พระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าอาลองพญา ที่มาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองคือคนนี้
ลองพยา
กรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองที่แตกเพราะองค์เจยะหรืออาลองพญานี่ นะครับมาตีเผาบ้านเผาเมืองเอาลอกเอาภูเขาทองแล้วที่อยุธยาใช่ไหมลอกออกไปแล้วก็ไปสร้างเจดีย์ชเวตากองปัจจุบันนี้
ช่วยดากอง
นี่ ทองของไทย ผมก็ฟังอาจารย์ศรีศักดิ์เล่าว่าเออใช่เป็นไปได้ อาจารย์ศรีศักดิ์ก็เป็นนักโบราณคดี คนหนึ่งกันของประเทศไทยนะครับท่านรู้เยอะเลยนะ เขาเล่าให้ผมฟังผมก็จำฟังก็จดเจอข้อหนึ่งเป็นไปได้แม้กระทั่ง
ดู
พลโทรวมศักดิ์
ขนมขนมเมื่อกี้ขนมอะไรอ่ะ
ก็รวบรวม
พี่
รวบรวมเกี่ยวกับ
ขนมเมื่อกี้
สงครามเก้าทัพอะไรเนี่ย
ขนมอะไร
ผมก็มีเล่มหนึ่งไม่รู้ใครลืมไปแล้ว โอ้เรียกว่าลืม ลืมดีกว่าไม่ได้ยืมละถ้ายืมต้องมาคืนไอ้นี่ลืมไปเลยผมก็เลยลืมไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยผมก็อ่านอ่านเออท่านมีความรู้ด้าน
ใคร ลืมลืม
เยอะวิธีการสู้รบอย่างนี้การ ถอยร่นอย่างนี้อะไรแกเก่งมากแกเป็นทหารนะครับ ทางแรกนะครับมาสมัยพระเจ้าอลองพญา
กดทิมกดทิมกดออก
นะอพยพครั้งใหญ่
แล้วก็กดเนี่ยมั้ย
ครั้งที่สอง
อ่า
มาสมัยอังกฤษ
ที่กาญจนบุรีมา
ถ่ายแล้วใช่ไหมเออเหี้ยลืม
ที่ผมบอก
อังกฤษ ตีพม่าแตก
ดูทันดูทัน ส่งมาในไลน์ได้เลย
ยึดพม่าเป็นเมืองขึ้นเขาเรียกว่าอาณานิคม พวกกะเหรี่ยงก็อพยพมา ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนที่อพยพมาเนี่ยนำโดยโจลฟอ หรือโจละโพ ได้เกณฑ์ชาวกะเหรี่ยงมามาอยู่ประเทศไทย สองครั้งใหญ่ๆนะครับอ่า อันนี้ ทางกรมประชาสงเคราะห์ ทางกรมประชาสงเคราะห์ได้แบ่งชนชาวเผ่ากะเหรี่ยงหรือว่า เป็นสี่พวกนะครับ สี่พวก พวกแรก เรียกว่าสกอ กะเหรี่ยงสกอ กะเหรี่ยงสกอ หรือ ทางเหนือเรียกว่าเปอร์กากยอ เปอร์กากยอ แต่พวกเราเรียก ซอง หรือกะลาง กะเหรี่ยงกะลางกะโหลกอะไรนะเราเรียกกะลางหรือซองทางเหนือเขาเรียกเปอร์กากยอหมายถึงว่า มนุษย์ผู้ประเสริฐ เปอร์กากยอหมายถึงมนุษย์ผู้ ผู้ประเสริฐ สกอนี่ไม่ค่อยมีคนเรียกแต่เรียกไอ้เปอร์กากยอ เปอร์กากยอเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าเปอร์กากยอมนุษย์ผู้ประเสริฐ พวกนี้ มี ประชากรมากที่สุดของชนเผ่ากะเหรี่ยง เนี่ยพวกนี้นะสกอร์นะครับหรือหรือปากกยอเนี่ย มี คนมากที่สุด แล้วส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาคริสต์ เปอร์กากยอนนะหรือสกอร์เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ ได้ไงกะเหรี่ยงพวกนี้ได้รับการศึกษาสูง บางคนได้เป็นหมอเป็นด็อกเตอร์บางคนได้เป็นอะไรเยอะ บางคนได้เป็นผู้แทน กะเหรี่ยงนะกะเหรี่ยงสกอร์เนี่ย ส่วนมากอยู่ที่ไหนอยู่แถวภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางอะไรพวกเนี้ยทางเหนือนู่น สกอร์ พวกฝรั่งเขาเลี้ยงดูอย่างดี บางคนก็เอาไปเป็น บุตรบุญธรรมลูกบุญธรรมไปเลี้ยง นะครับ แต่ว่าสังเกตดูแล้วตอนเนี้ยเห็นไหมที่โรงเรียนสหคริสเตียนศึกษาเนี่ย เปอร์กากยอมีเยอะ สกอร์นี่นะเยอะ แต่ละคนแต่ละคนเป็นพยาบาลทั้งนั้น เป็นพยาบาลทั้งนั้นพยาบาลมั่งหมอมั่งแม้กระทั่งไอ้ด็อกเตอร์เออไม่ใช่ด็อกเตอร์เออ หมออะไรผมจำไม่ได้ผ่าตัดโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะ คนกะเหรี่ยงนะครับ
อืม
คนกะเหรี่ยง ที่นี่จะผ่าตัดไส้ติ่งทิ้งต้องไปเรียกหมอหมอหมอต๊อกเออหมอต๊อกใช่ละเรียกหมอต๊อกมา ทุกวันพฤหัสมีการผ่าตัดต้องเรียกหมอต๊อกมาที่นี่ไม่กล้าผ่า ก็เป็นแค่แพทย์มาฝึกหัดฝึกหัดพอจบไปแล้วอะไรก็เขาก็ไปอยู่ ท้องที่เขา ทิ้งสังขารให้ร้างหมออยู่ตลอดเวลานะ นะพวกที่สองครับกะเหรี่ยงที่สองคือกะเหรี่ยงโป โป หรือพวกเราเรียกว่าโผล่ โผล่นี่สังขบุรีนี่ สังขบุรีนี่ส่วนมากโผล่ โผล่หรือโป นะครับ
Bro.
ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ นับถือศาสนาพุทธนะครับโปนี่หรือโผล่เนี่ย มีแถวไหนตั้งแต่สุพรรณอุทัยจังหวัดตาก ตากสุพรรณอุทัย แล้วก็มากาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบตะเข็บ ตามนะครับเดี๋ยวมีแผนที่ให้ดูนะครับ แต่ละมายกมานะ นับถือพุทธนะครับส่วนใหญ่นับถือพุทธ อ้าวกะเหรี่ยงเผ่าที่สามคือกะเหรี่ยง บะเว บะเว หรือคะยา หรือพระยา แต่พวกเราเรียกว่าปะหลอง ปะหลอง คนคนกะเหรี่ยงเรียกที่นี่นะจะเรียกปะหลองปะหลองหมายถึงอะไรหมายถึงคอยาว หูยาวในรู้สึกจะมีเล่มเล่มพัดพันนี้ฮะในรูปมี มีกะเหรี่ยงก็อยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่เดียว กะเหรี่ยงปะเว หรือขยาหรือปะหลอง จะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่เดียว นะครับใครจะออกไปโชว์ที่ไหนต้องขออนุญาตผู้ว่า ออกเอากะเหรี่ยงพวกนี้ออกไปโชว์ไปเจอไปออกงานวัดต้องขออนุญาตผู้ว่า แม่ฮ่องสอน ส่วนมากเขาไม่ให้ออกนอกเขตเนี่ยพวกนี้เขานับถือพวกพูดผีปีศาจลุกขเทวดา นะครับ มีมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เดียวนะครับกะเหรี่ยงปะลอง หรือขยาเนี่ย มีที่เดียวตรงนั้น กะเหรี่ยงชุดสุดท้ายคือกะเหรี่ยง ตองสู้ ตองสู้ หรือปะโอ ปะโอ กะเหรี่ยงชุดนี้ มีส่วนน้อย น้อยกว่ากะเหรี่ยงของ ปะเวก น้อยกว่า กะเหรี่ยงตองสู้นี่ บ้านเราเรียกว่า ตะเลาะโค ตะเลาะโคบ้านเรานะบ้านเราเรียกว่าตะเลาะโค สังเกตตรงไหนสังเกตเขาชอบเอาผมไว้ยาวก็ มวยผมม้วนผมขึ้นไป ผู้ชาย ผู้ชายจะ ม้วนม้วนผมเออม้วนขึ้นไป เขาเรียกว่าปะโอหรือตองสู้แต่พวกเราเรียกตะเลาะโค พวกนี้เขานับถือ พระฤาษี นับถือพระฤาษี เขาเชื่อว่า เขานับถือพระฤาษีเนี่ยเขาเชื่อว่า เขาเกิดมาใน มีความเชื่อว่าเขาจะได้เกิดในสมัยพระศรีอารยะเมตไตร เขาเชื่อว่า เขาบวชเขาเป็นไอตลอดโคงเนี่ย ส่วนมากเขาจะกินเจครับ เขาจะไม่กินเนื้อเขาจะกินเจ พวกกะเหรี่ยงชุดนี้ แต่เจ้าแล้วแล้วทางนี่เชียงใหม่เขาเรียกกะเหรี่ยงดำไอ้นี่พวกนี้กินเนื้อ กะเหรี่ยงดำกับกะเหรี่ยงตลอดโคนี่ กินอาหารไม่เหมือนกัน แต่นับถือพระฤาษีเหมือนกัน